ดีสบายดีพี่น้องมาจากเมืองนอกนะพี่น้อง <laughs> มาจากเมืองอันนั้น
เอาขาตั้งไหมกูแน่
มาจากเมืองสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยมาเพิ่นมาเยี่ยมมายาม
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ก็เอื้อยนกพากินพาเที่ยวพี่น้อง สาวนกพากินพาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็สาวลี่สะหวันนะเขตพี่น้องนี่ก็ลูกชายของเอื้อยนกพี่น้อง
ขาตั้ง ขาตั้ง ตัวตั้ง
มาหลิ้นนำ ผู้นี้แม่นไผซะผู้นี้ฮะ
น้องสาว
น้องสาวเอื้อยนกบ่ บ่เคยเห็นหั้นนะก็เลยถาม เพิ่นซื้อเครื่องมา สิพากันมากินอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย ลี่กะเดี๋ยวนี้สาขาเพิ่นมักจะไปอันหนองเดิ่นได้อันเดียวนี้ <laughs> ยามใดก็อยู่หนองเดิ่นอยู่
เอานะ
มาเบิ่งของกินพี่น้อง มีหยังแหน่เพิ่นซื้อมาสู่อ้นกินเด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นประเภททะลอกทะเล เครื่องยำ มึงดูนกมีหยังแหน่เจ้าซื้อมา
ยำมาบ่มี ส่ำใดลืม
บ่
เด้อ นี่มีอันผักก็บ่ได้ <laughs>
นางบี
บักนัดนี่ซื้อมาฝากอ้นน้อยนี่
บ่ เออ ตะโปะตะแปะซะเนาะ
ตะโปะตะแปะ
ตะโปะตะแปะ
สั่งมา
รถโดยสารมาเอาไผนะลี่ มาเอามึงบ่ลี่
สั่ง
เอาตัวนี้กับป้าไว้นี่ก็ได้นะ ป้าไว้นี่ บัดเมือก็เอาเมือ
กันนั่นแหละก็ความหมายบอกตัวสั่ง
เบิ่งเพิ่นซื้อหยังมาพี่น้องเบิ่ง
มีห่อส้ม
เอามา มาเซโนกินปิ้งไก่อีกแล้วนี่ค่ะ
นี่
อิหยัง เออ ไส้ตัน
ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น แล้วก็มีปลาหมึก มีกุ้ง ปลาหมึก อันนี้ก็เซากรอบบ่เลย อันนี้พี่น้องเอ้ย
เซากรอบ อันนี้มีหยังอะไรนี่ อันเฟรนช์ฟราย
มีเฟรนช์ฟราย มีสเน็คไก่ แล้วก็สติ๊กไก่
มีอันนี้ ห่อส้ม เข้าห้องน้ำและทางหลัง มีหยัง
เอาไปล้างบ้านได้นี่นะ
มีหยังนี่ฮะเอื้อย
หือ กุ้งแช่น้ำปลา
เออ
ไอ้บ่แม่น ดองแบบเกาหลี
ดองเกาหลี
มีอันปลาหมึก เออ ไอ้เนาะ แซลมอนกับกุ้ง
เออ
ดองแบบเกาหลี ไป ไป คนไปล้างบ้านเฮ้ย
คนไปล้างบ้าน ป้าโต มีอะนะ ไอ้เต้ผัดเพิ่นเข้าพรรษา เพิ่นกินนำบ่ได้แล้วอะนะฮะ
มึงเอาแต่คุณ
มาวันนี้กินข้าวพี่น้อง แจ่วปลาบ้ำก็มีได้ ในกระปุกแจ่วปลาบ้ำนะ แจ่วปลาบ้ำซำเหนือ สาวมาจากสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ
คือแหละบ้านนา
<laughs> เออ มันอันเว้าถืกอยู่อีบีเนาะ
ตายหิวข้าว
สาวแหล่บ้านนา ว่าเพิ่นว่า มาจากบ้านนา หิวข้าวแฮง
จอดตั้งแต่รถ
เห็ดปวกก็มี เฮาอะ กินบ่ แกงเห็ดปวก
กินบ่
บ่อยากแล้ว กินปิ้งไก่เนาะ เพิ่นซื้อเป็นอันน่ะ ไส้ตอกไส้ตัน เฮ็ดยำไส้ตอกไส้ตันกินพี่น้องเอ้ย
มันลืมซื้อเครื่องปรุง ลืมซื้ออันผัก
ลืมซื้อผักบ่
ลืมซื้อแครอทเนี่ย
แครอทมีอยู่ แครอท
เออ มีแต่ตัว
หัวหนึ่งพอบ่
พอแล้ว
เออ มีหัวหนึ่ง แต่หอมแดงและหอมใหญ่ บ่แม่นหอมแดง หอมใหญ่ หอมแดงน่ะมี หอมใหญ่บ่มี
โอ้ ใส่เท่านั้นแหละ ใส่หลายๆ เปลือง มีแต่ตอนบ่
กับแกล้มซื่อๆเนาะ ດົນແລ້ວພີ່ນ້ອງບໍ່ໄດ້ພໍ້ກັນ ຄືຢາກມືດໆກ້ອງນະ ມືດຊໍລີ່
ປຸກກ້ອງ
ຄືຢ້ານກ້ອງ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຢ້ານກ້ອງບໍ່
? ມັນເນັ້ນສຽງອີກໄດ້ອີເບ.
ມັນດັດສຽງ ມີດັດໃຫ້ຫຍັງເຮົາວະ?
ດັດສຽງ.
ແຊບບໍ່ເຮີ້ຍ?
ແຊບ ເມື່ອຍ.
ເມື່ອຍບໍ່? ເປັນຫຍັງຄືເມື່ອຍ?
ບີ
ຫາກະພື້ນ.
ເປັນຫຍັງ? ກິນເບຍຫຼາຍ.
ແມ່ນ.
ດື່ມເຫຼົ້າດື່ມເບຍຫຼາຍ.
ໂອ້ ທົ່ວຫຼາຍໂພດ.
ໄປເອົາກ່ອນ.
ງານອີເວັນຫຼາຍເນາະ.
ປາກເປື້ອນນີ້.
ຜູ້ນັ້ນກໍຈອງໂຕໄປ ຜູ້ນີ້ກໍຈອງໂຕໄປ.
ລີ້ ຖອດເສື້ອໃຫ້ສ່ຽວຢືມແດ່.
ສ່ຽວໃດ?
ເດ້ສະເສື້ອມັນນີ້.
ເປັນມາດມາເອົາໃຫ້ໝູ່ໄປຜັດກຸ້ງໄປໃສ່ເສື້ອໝູ່ບັດນີ້.
ໃສ່ອີຫຍັງໃສ່ນີ້ຮະ? ໂອ້ ສາຍດ່ຽວຄືກັນອີກ. ໃສ່ເສື້ອສາຍດ່ຽວຄືກັນສະພໍແລ້ວ ຈຶ່ງບໍ່ກ້າ ຮ້ອນກໍອົດເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫື່ອຍ້ອຍຂີ້ໄຄພົດກະຢ່າມັນ ອົດເອົາ.
ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ທັນອັນນັ້ນ ກິນເນື້ອກິນຕົວກ່ອນ ບັດຕອນນັ້ນຈະເບິ່ງໂລດສະພາບ ປ່ຽນແປງມາ.
ฉันอยากເຄິ່ງຫຼັບເຄິ່ງຕື່ນນີ້ເດ້ນີ້.
ຢາກນອນບໍ່? ເຄິ່ງຫຼັບເຄິ່ງຕື່ນ ຢາກນອນບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ? ມາບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ອັນກໍຕົ້ມໄສ້ ຕົ້ມໄສ້ຕັນ ເຮົາຊິກິນກັບແຈ່ວສົ້ມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະສຸກແລ້ວ ແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ. ທางນີ້ກະເອືອບປາໝຶກປີ້ງພີ່ນ້ອງ ເອືອບໃສ່ແຈ່ວປາບ້ຳເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໃສ່ປາແດກ ແລ້ວກະໃສ່ກະທຽມ. ອັນນີ້ກະກຸ້ງແກະຮຽບຮ້ອຍ ຊິພາກັນລວກ ແລ້ວກະຊິເຮັດຍຳພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເອືອບປາໝຶກແລ້ວກະຊິທຳການປີ້ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປີ້ງປາໝຶກສູ່ກັນກິນພີ່ນ້ອງ ກັບແກ້ມ. ຂອບມົກຂອບໃຈເອື້ອຍນົກ ນາງລີ້ ແລ້ວກະນາງບີແດ່ ແລ້ວກະນ້ອງສາວເອື້ອຍນົກອີກຜູ້ໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນມາຢ້ຽມມາຢາມ ແລ້ວກະມີລູກຊາຍເພິ່ນນຳ ເພິ່ນຍັງນອນພີ່ນ້ອງ ເຈັບຫົວນີ້ ເບິ່ງ
ເອົາລາໄປກ່ອນ
ເຄື່ອງເພິ່ນຊື້ມາສູ່ອ້ນກິນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ມີເຂົ້າປຸ້ນ ມີຜັກ ມີປາໝຶກ ມີໄສ້ຕັນ ມີຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງ ປີ້ງກອກປີ້ງໄກ່.
ແກ້ວນະ ບໍ່ໄດ້ມີຜູ້ໃດເລີຍເອີຍ ມຶງຊິຫໍ່ຫຸ້ມໄວ້ເຮັດຫຍັງ? ແຕ່ອອກແລ້ວ.
เราอยู่บ้านคนเดียวอ่ะ
ຝຣັ່ງເຮັດຝຣັ່ງຊິຢາກເນາະ.
เราเป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอ มาได้
ສົ່ງນາງກໍໄດ້ເດີ.
เราเพิ่งจะคบกันนะ ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້
ກູຢ້ານເດ້
ຢ້ານມັນກະດອນເອົາ ຢ້ານຫົວນົກເຮຍ.
ນົກເພິ່ນກະເຮັດອັນນີ້ໃຫ້ກິນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຮັດອັນນີ້ ເພິ່ນຊື້ມາສູ່ກິນເດີ. ມີຫຍັງແດ່ນົກ?
ອັນແຊລມອນ ແລ້ວກະຫອຍ ອັນ
ຫອຍເຊວ ບໍ່ເຄີຍກິນຈັກເທື່ອ.
ມີກຸ້ງ
ມີກຸ້ງເນາະ
ດອງແບບເກົາຫຼີຫັ້ນນະ.
ເອີຍແຫຼະ ຄາດອ ຄາໂຕແລ
ອັນນີ້ຫາບໍ່ໄດ້ຊື້ເດີ ອັນນີ້ ແມງວັນມັນຫຼາຍ.
วันนี้สิได้ลาพี่น้องไปก่อน ตัดก่อนเด้
อ ฝากติดตามเพิ่นเด้อพี่น้อง เพิ่นกำลังสิเอาคลิปลงนี่ เพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้วเนาะ ปีปลายแล้วเนาะนก แต่ว่า
ได้แล้ว ได้แล้ว
ช่วงหนึ่งแม่เพิ่นก็บ่สบาย ดูแลแม่แน่พี่น้อง
ห่างหายไปเหิงเติบ
ให้กินแล้ว
6-7 เดือน
ทางนั้นกำลังอะนะ ปิ้งปลาหมึก ต้มไส้ตัน แล้วก็สิเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลานำบ่ หรือว่ากุ้งอะลวกเอาเอื้อย หรือว่ายำ เฮ็ดยำกุ้งบ่ หรือว่าแนวใด
เอาแล้วแต่ผู้อยากกินนะ ยำ อยากยำก็ยำ ยำหน่อยนึง ยำ มียำแน่ มีปิ้งแน่เนาะ
กุ้งปิ้งผัดแกะอันนั้นออก เออ
กุ้งผัดแกะออก
เบิด
ก็ปิ้งแต่ปลาหมึกแล้วนะ สากุ้งเขาก็ยำเอา
เออ ยำเอากุ้งค่ะ
เขาแกะ
แล้วก็อันนี้เด้ ใส่อันนี้
ใส่กับเฮ็ดอันน่ะต้มจ้ำแจ่วส้มใส่กะ พี่น้องเอ้ย
อาหารทะเล
แขกมาเยี่ยมมายามมาหลิ้นนำพี่น้องเอ้ย เอื้อยนกกับอ้นนี่กะพี่น้องเอ้ย ฮู้จักกันมาก็หลายปี บ่แม่น 10 แล้วบ่
เข้าแล้ว
ฮอดแล้ว อยากเข้าแล้ว เพราะว่าตั้งแต่ตอนนี้อ้นก็ 30 ปีแหละ ย่างสิย่างเข้า 31 เนาะเพิ่งเนาะ บัดนี้อ้นไปเฮ็ดงานนำเจ๊ติ๋มตั้งแต่อายุอ้น 17 ปี แล้วก็มาฮู้จักกับเอื้อยนกนี่แหละ ฮู้จัก แล้วก็ฮู้จักกับนางลี่ นางลี่นี่แฮงฮู้จักก่อนเอื้อยนก ตั้งแต่ยังน้อยเลยแหละพี่น้อง อันนี้เฮียนนำกันแต่ยังน้อยเลย <laughs> ป๊าดโตพี่น้องเอ้ย พ่อ อันแสงอันแดดผัดตอบกับลาวหั้นนะ อันแนวกินกับพี่น้องมีอันนั้นเด้อ เป๊ปซี่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ไฮเนเก้นเนาะเพิ่งเนาะ ที่เพิ่นพากันกิน แต่อ้นบ่ได้กินนำ อ้น
แววจ้ะพี่น้อง
กินน้ำละล่ากับ หรือว่ากินเป๊ปซี่แค่นั้นเนาะพี่น้องเนาะ อ้น บ่เต้เพิ่นก็กินนำบ่ได้ เพราะว่าบ่เต้เพิ่นเข้าพรรษา แต่ตอนนี้หั้นเจ็บหัวพี่น้อง อ้นเอายาให้กินแล้วก็นอนพักผ่อนบ่เต้ จักหน่อยพุ้นแหละเพิ่นลุกเพิ่นตื่นพุ้นแหละเพิ่นจึงออกมาหลิ้นนำเนาะพี่น้องเนาะ หันมาบัดนี้ก็สิสุกแล้วพี่น้อง ปิ้งปลาหมึกเฮา ซอยกันพี่น้อง ผู้หนึ่งปิ้ง ผู้หนึ่งเฮ็ดแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเอารถใหญ่มาเด้อพี่น้อง แต่รถใหญ่เพิ่นจอดพุ้นแหละ จอดอยู่ห้องเช่าสะแปงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้อันนั้น มันเข้ามาบ่ได้พี่น้อง หนทางมันนั่นเปื้อนพี่น้องเอ้ย เลยจอดอยู่พุ้นแหละพี่น้อง
เอาอย่างละเล็กละน้อย อย่างละสองสาม
ตัดออก
สิตัดออกนำแล้วตัวมัน